หก วิธีการปล่อยวาง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับจิตใจกันบ้างครับ เพราะหลายคนเนี่ยมีจิตใจที่ไม่เข้มแข็งนะ เพราะว่ามัวแต่คิดนู่นคิดนี่จนจิตสับสน จิตฟุ้งซ่านจนเกินไป ไม่รู้จักวิธีการปล่อยวางนะครับ วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่เกี่ยวข้องกับวิธีการทางจิตนะครับ คือการปล่อยวางบ้างนะครับ การปล่อยวาง ถ้าปล่อยวางเป็นก็จะทำให้จิตใจนั้นเข้มแข็งนะ เพราะฉะนั้นวันนี้สภาพสังคมในปัจจุบันนะครับ ต่างคนก็มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น เพื่อการ เพื่อการที่จะทำให้ตัวเอง อยู่รอดหรือว่า ได้ดีหรือเหนือกว่าคนอื่น จนบางครั้งก็ลืมว่าความสุขของตัวเราเอง และการใช้ชีวิตแบบยึดติดกับความมุ่งมั่นความสำเร็จจนมากเกินไปนั้นก็นำมาซึ่งความทุกข์หลายๆอย่างนะครับ เพราะไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้นั่นเอง บางคนเมื่อเจอกับความล้มเหลวและความผิดพลาด ก็ทำให้ใจ ไม่สามารถที่จะปล่อยวางเรื่องนั้นได้นั่นเองครับ วันนี้ก็เลย นำวิธีการทั้งหมด หก วิธีมาเล่าให้ฟังกันเกี่ยวกับการปล่อยวางนะ ก่อนอื่นหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับคำว่าปล่อยวางคืออะไร ปล่อยวางก็คือบางครั้งเนี่ยเราคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไป แล้วก็ ทำให้เรานั้นคิดวนซ้ำๆไม่สามารถหยุดกระบวนการคิดได้ทำให้เกิดทุกข์นอนไม่หลับนะครับ หรือว่าบางเรื่องเนี่ยมันแก้ไม่ได้ก็ยังไปคิดนะครับ บางคนก็คิดหนักคิดมากจนนำไปสู่โรคซึมเศร้า การฆ่าตัวตายอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเราต้องรู้เท่าทันกระบวนการคิดของตัวเองนะ เพื่อที่จะ เข้าใจแล้วก็ฝึกในการที่จะปล่อยวางหรือวางเฉยกับเรื่องต่างๆรอบๆตัวกันนะครับ วันนี้ก็เลยนำสัก หก วิธีมาเล่าให้ฟังกันเลย ข้อแรกครับ ข้อแรกเนี่ยก็ต้องมองให้ออกครับว่าปัญหาที่เราเจอเจอหรือสิ่งที่เรายึดติดนั้นเป็นปัจจัยที่เกิดจากภายในหรือเป็นปัจจัยที่เกิดจากภายนอกนะ ถ้าเราเข้าใจว่ามันเป็น เป็น เป็นปัจจัยภายในเนี่ยเราก็ต้องวางแผนบริหารจัดการเพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นๆให้ได้นะครับ แต่ว่าบางครั้งมันแก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางแบบค่อยเป็นค่อยไป มันไม่สามารถที่จะแก้ได้ภายในเวลาวันนั้น เดี๋ยวนั้น วันนั้น สัปดาห์นั้น เดือนนั้น ปีนั้นนะครับ บางอย่างมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำหรือยึดติดอยู่ ถ้าเราต้องการให้สำเร็จ ก็ต้องให้เวลานะครับ ก็ตั้งใจทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เมื่อถึงเวลาสิ่งนั้นก็จะสำเร็จ แต่ก็ต้องรู้จักการปล่อยวาง เวลาพัก เวลาอื่น เวลารับประทานอาหาร เวลาครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ต้องปล่อยวางเรื่องนั้นๆไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นปัจจัยภายนอกแล้วล่ะ คิดไปก็เหนื่อยเปล่านะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมคนอื่น สิ่งแวดล้อมหรือสิ่งต่างๆ เพื่อให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ อันนี้แหละก็คือการปล่อยวางนะครับ เมื่อเราเข้าใจเป็นปัจจัยภายนอกเนี่ย เราก็จัดการตัวเองให้ดีนะ ส่วนถ้าเกิดมันเป็นปัจจัยภายนอก เราก็ต้องปล่อยวางเรื่องนั้นๆให้ได้นั่นเองครับ ก็คือ ทิ้งไม่คิดนะครับ ไปทำอย่างอื่นดีกว่าประมาณนี้ ต่อมานะครับ ข้อสองครับ บางคนเนี่ยยึดติดกับสิ่งที่เป็นอดีตนะ ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ เช่น ในอดีตอาจจะมีความรัก แล้วความรักก็ โดนทิ้งอะไรแบบนี้ครับ ก็มีความทุกข์ ไม่สามารถที่จะปล่อยวางกระบวนการคิดถึงคนรักเก่าๆได้ หรือบางคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต แต่วันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ออกมาทำงานอิสระต่างๆ ก็ยังยึดติดกับอดีตที่โหยหาแต่งตัวดีๆ มีคนเคารพนับหน้าถือตา แต่ทุกวันนี้มาขายของอยู่นะครับ ไม่รู้สึกว่ามันไม่มีเกียรติอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนั้นก็คือเป็น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเอง แต่ว่าปัจจุบันเราต้องอยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ปล่อยวางเรื่องต่างๆในอดีตที่มันผ่านไปแล้ว ให้เรามีความสุขกับตัวเองในทุกๆวันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเข้าใจนะว่า อะไรคือมันสิ่งที่ผ่านไปแล้วแหละ คือมันผ่านไปแล้วไงเราไปแก้มันไม่ได้ เราควรจะมีความสุขกับปัจจุบัน นะครับ ซึ่งเทคนิคในการปล่อยวางเรื่องเกี่ยวกับอดีตก็คือการให้อภัย ทั้งต่อตัวเราต่อคนอื่นนะครับ เราก็มองให้เห็นว่าเหตุการณ์นั้นน่ะเป็นเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หนังสือจิตวิทยาหลายเล่มก็บอกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วดีเสมอครับ แต่ให้คุณทำวันนี้ให้ดีก็เพียงพอแล้วเท่านั้นเอง นี่คือ วิธีที่สองนั่นเองครับ วิธีที่สามครับ บางคนกังวลกับอนาคตนะ มองแต่ข้างหน้าลืมมองปัจจุบันว่าจริงๆแล้วเราก็มีความสุขอยู่นะครับ ไปมองแต่ว่าอนาคต กลัวว่าอนาคตเราจะไม่มีข้าวกิน แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังมีข้าวกินอยู่ คือทุกข์กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือมองไปในแง่ลบต่างๆมากมายกับสถานการณ์ที่เจอเจอแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ ทุกข์เสร็จก็คือคิดวนไปวนมาครับ แล้วก็ ไม่สามารถสงบจิตสงบใจได้ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่วิตกกับกังวลนะ ลองให้ดึงจิตมาอยู่ที่ปัจจุบันนะ ปัจจุบันเรามีความสุขไหม คิดได้อนาคตครับ ไม่ได้บอกว่าคิดไม่ได้ แต่คิดแล้วก็จัดการวางแผนสำหรับอนาคต แต่ไม่ได้ไปยึดติดหรือกังวลกับอนาคตจนมากเกินไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทริปในเรื่องของการ กังวลอนาคตก็คือให้ปล่อยวางเรื่องอนาคต โดยให้ระลึกถึงความตายบ่อยๆนะครับ เมื่อมองเห็นว่าแม้ชีวิตเรามันก็มีความไม่แน่นอนอยู่ ดังนั้นปัจจุบันเป็นสิ่งที่มีความแน่นอนมากกว่านั่นเองครับ ถ้ามัวแต่คิดอนาคต วันรุ่งขึ้นตายไปแล้ววันนี้เราทำดีแล้วเรามีความสุขกับวันนี้แล้วหรือยังนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ควรจะทำวันนี้ให้มีความสุข แล้วก็เริ่มทำวันนี้เพื่อให้เห็นผลในอนาคตนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือสร้างสุขตั้งแต่วันนี้อย่ามัวแต่ไปกังวลอนาคตที่มันยังไม่เกิด เหมือนกับคนไม่มีสตินะครับ อยู่กับโลกปัจจุบันแต่ตัวเองเนี่ยคิดไปต่างๆนานาในอนาคตก็ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นแล้วดึงตัวเองกลับมาแล้วทำวันนี้ให้ดีเพื่อให้อนาคตนั้นดีขึ้น แล้วก็มัวอย่าไปมัวแต่กังวลนะครับ สี่ครับ ฝึกเป็นผู้ให้บ้าง โดยปกติคนเราเนี่ยก็โดยปกติก็เป็นคนที่อยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเก็บนะครับ แล้วก็บางครั้งก็เก็บสะสมตระหนี่ถี่เหนียวมากไปก็มีแล้วแต่คนนะ จนบางครั้งเนี่ย เรารู้สึกว่าเราอาจจะเห็นแก่ตัวมากไปหรือเปล่านะ ก็การที่รู้จักเป็นผู้ให้ก็อาจจะทำให้เรานั้นมีความสุขมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ปลอมทั้งนั้นนะครับ ที่บอกว่าปลอมก็คือว่าเราไม่สามารถเอาสิ่งต่างๆที่เราพยายามเก็บสะสมฝึกตระหนี่ขี้เหนียว เห็นแก่ตัวต่างๆได้ไปได้เมื่อเราตายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปยึดติดกับพวกวัตถุมากจนเกินไปเนี่ย จนบางครั้งเราก็ลืมไปว่าถ้าเราตายไปแล้วพวกนั้นเราก็เอาไปไม่ได้นั่นเองครับ อันนี้จะพูดถึงการยึดติดต่อทรัพย์สินนะ ทำให้เราบางครั้งเนี่ย หาเงินมาเยอะแยะแต่ไม่กล้าใช้ มัวแต่เก็บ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 นะครับ ลืม ว่า สิ่งที่เรามีบางครั้งก็ต้องให้ความสุขกับตัวเองบ้าง ก็เลยไปยึดติดกับทรัพย์สินจนมากเกินไป วันนี้มีเงินอยู่ มีทอง มีพระ อะไรแบบนี้ก็ทำให้เรานั้นรู้สึกว่ายึดติดกับทรัพย์สินต่างๆนะ วิธีการง่ายๆถ้าเกิดยึดติดกับทรัพย์สินนะครับ ก็คือ ลองพิจารณาสิ่งของต่างๆนะที่เราอาจจะไม่เคยใช้ แล้วก็ให้นำไปบริจาคนะครับ ของที่ไม่ใช้มากกว่าหนึ่งปีอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆทยอยบริจาคสิ่งเหล่านั้น สิ่งของที่ไม่จำเป็นโดยไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีของชิ้นนั้นอยู่ ดังนั้นถ้าหากเราให้ออกไปมันก็จะมีประโยชน์กับคนอื่นมากกว่า หากเราสามารถที่จะสละสิ่งเล็กๆน้อยๆ ได้บ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะปล่อยวางในเรื่องของ ทรัพย์สินต่างๆ เรื่องใหญ่ๆเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าอะไร ยึดติดกับทรัพย์สินได้มากขึ้นนั่นเองครับ พูดง่ายๆบางคนเนี่ย เก็บหมดครับ เก็บ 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 แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ตายไปก็เอาไปไม่ได้ ก็รู้จักเป็นผู้ให้แล้วก็ปล่อยวางในการที่จะแบบ มีทรัพย์สินบางอย่างก็ให้แจกจ่ายคนอื่นบ้างนะ ถ้าไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้นะครับ วิธีที่ห้าครับ ให้มองเห็นสิ่งต่างๆเป็นเรื่องชั่วคราว เป็นครั้งคราว ที่เขาบอกอะไรเนี่ยตั้งอยู่ระดับไป สถานะต่างๆในสังคมไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่นะครับ เช่นเป็นลูกน้องเป็นหัวหน้า หรือแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์ ฉันสามีภรรยานะ ทุกสิ่งทุกอย่างต่างก็เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาทั้งนั้นแหละ เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว ที่บอกอย่างนี้เพราะเพราะว่าไม่มีใครที่จะรักษาตำแหน่งได้ตลอดไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ยกเว้นว่าตายก่อนนะ <laughs> ตายในหน้าที่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าบทบาทพวกนี้มันก็แค่เป็นบทบาทหนึ่งในชีวิตเรา วันหนึ่งเราอาจจะเป็นตำแหน่งใหญ่โต เป็นรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี หรือเป็นหัวหน้าผู้จัดการอะไรเงี้ยครับ เป็นรองประธาน เป็นประธานต่างๆ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่สมมุติ หรือเป็นสิ่งที่ชั่วคราวทั้งนั้นนะครับ วันที่เรามีตำแหน่งนั้นเราอาจจะมีนับหน้าถือตานะครับ มีคนนำขบวนหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือไปที่ไหนคนก็เคารพ แต่มันเป็นแค่สิ่งชั่วคราว เป็นแค่หัวโขนอันหนึ่งนะ วันหนึ่งหัวโขนมันหายไป สิ่งเหล่านั้นมันก็หายไป เพราะเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองครับ อันนี้ก็คือให้มองเห็นว่าสิ่งต่างๆเป็นสิ่งชั่วคราว หรือการเป็นสามีภรรยา วันหนึ่งภรรยาตาย ก็คือเป็นแค่สิ่งชั่วคราว มันก็เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น ถ้าเรายึดติดมาก เราก็จะทุกข์มากเท่านั้นเองนะ แต่ว่าสิ่งต่างๆมันเป็นสิ่งชั่วคราวนะครับ ไม่มีใครที่จะรักษา ตำแหน่ง ไม่รักษาบทบาทเหล่านั้นไปได้ตลอดนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องตายจากนี้ไปนะครับ เราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะครับ เป็นแค่คนมนุษย์ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ไม่ได้มีตำแหน่ง ไม่ได้มีหน้าที่ สุดท้ายเราตายไปร่างกายก็เป็นปุ๋ยกลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า วิธีการนะครับ ก็หากหากรู้สึกว่าใจเราไปยึดติดกับอะไรนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ เป็นหน้าที่ ตำแหน่งทางสังคม สถานะ การเงินนะ ให้ลองจินตนาการว่าถ้าผ่านไปอีกหนึ่งร้อยปีแล้ว ถ้าเรายึดติดอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นอย่างไร เราก็คงมองเห็นจุดจบของสิ่งต่างๆนะครับ มีความรู้สึกมองเห็นความเป็นชั่วคราวนะ ไม่จีรังยั่งยืน เมื่อระลึกรู้ได้ก็ต้องเตือนตัวเองแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถปล่อยวางทุกๆสิ่งได้นั่นเองครับ เราก็ไปถึงข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าวิธีนะในการปล่อยวางก็คือปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ ช่างมันนะครับ ในที่สุดของการปล่อยวางก็คือการหยุดคาดการณ์หยุดบังคับควบคุมอนาคต เพราะไม่มีใครที่สามารถที่จะหยั่งรู้จัดการอนาคต สิ่งเดียวที่ทำได้เลยในวันนี้ก็คือวันนี้นาทีนี้ณตอนนี้ทำให้ดีที่สุดนั่นเองครับ ที่จะทำให้อนาคตของเรานั้นดีขึ้น เมื่อทำวันนี้อย่างดีเต็มที่ แล้วก็ใช้เวลาทำให้ดีที่สุดณวันนี้ แล้วก็ให้ปล่อยทุกสิ่งนะครับ ที่ทำ ขึ้นมาเนี่ยให้เป็นไปตามธรรมชาติด้วยกฎ แห่งกรรมแห่งเหตุและผลต่างๆ ไม่ว่าเราจะเจอสิ่งดีหรือไม่ดีก็ให้คิดว่าเราก็ได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว พูดง่ายๆคืออย่าไปคาดหวัง คือทำให้ดีที่สุดแต่ก็ไม่คาดหวังสูงนะให้เราถ้าเกิดผิดหวังก็จะเป็นทุกข์ เท่านั้นเองนะหลายๆท่านก็คงคิดว่าที่เราเสียใจมากกับเรื่องต่างๆเพราะเราผิดหวัง จริงๆแล้วเราเสียใจจากเรื่องอะไรเสียใจจากเรื่องนั้นจริงๆหรือเสียใจที่เราไม่ได้พยายามทำมันอย่างเต็มที่กันแน่ พูดง่ายๆก็คือทำเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องมารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่จะเกิดผลลัพธ์ขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งวิธีการง่ายๆคือให้เราวางแผนสร้างเป้าหมาย แต่ต้องไม่ยึดติด ว่าจะต้องดำเนินไปตาม ที่แผนที่เราวางเสมอแผน มีไว้สำหรับเป็นแผนที่บอกทางแต่การเดินทางจะบอกถึงการใช้ชีวิตจริงนะครับดังนั้นเมื่อวางแผนแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ แล้วปล่อยให้มันเป็นไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นครับโดยที่ไม่ต้องกังวลหรือไปคาดหวังมากเกินไปจากผลลัพธ์นะนั่นจะทำให้เรามีความสุขได้ในทุกย่างก้าวของชีวิตเลยทีเดียว การปล่อยวางใครก็สามารถที่จะเขียนพูดหรือบอกได้นะครับแต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้แล้วก็ ยังคงยึดติดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ลองนำ หกวิธีเหล่านี้ไปลองใช้กันดูนะครับก็เชื่อว่าน่าจะทำให้คุณสามารถปล่อยวางในเรื่องบางเรื่องได้หรือบางคนฟังแล้วเข้าใจเลยก็สามารถปล่อยวางในหลายเรื่องได้เลยทีเดียวเชียวละครับสรุปง่ายๆนะครับข้อแรกก็คือดูปัจจัยภายในภายนอกก่อนถ้าเป็นปัจจัยภายนอก ยึดติดไปก็เครียดเปล่าๆปล่อยไปเลยถ้าเป็นภายในก็บริหารจัดการเท่าที่มีณเวลานั้นๆนะครับแล้วก็ไปทำเรื่องอื่นบ้าง ข้อสองนะครับก็คือ อะไรที่เป็นอดีตก็คือปล่อยวางไปนะครับให้อภัยกับคนกับสิ่งต่างๆในอดีตแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันนะข้อสามก็คือ อยู่กับปัจจุบันให้ดีทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วก็หยุดกังวลต่ออนาคตที่ยังไม่เกิดนะครับ ข้อห้านะครับก็คือรู้จักการให้ การให้จะทำให้เราไม่ยึดติดกับทรัพย์สินต่างๆนะครับ ข้อห้าเมื่อกี้ข้อสี่นะแล้วก็อันนี้ข้อห้าครับมองให้เห็นสิ่งต่างๆเป็นสิ่งชั่วคราว ไม่มีอะไรจะอยู่กับเราจีรังยั่งยืนแม้แต่ความสัมพันธ์ทรัพย์สินสิ่งต่างๆมันเป็นสิ่งชั่วคราวที่เกิดขึ้นนะครับเราเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะครับให้มองว่าทุกอย่างมันผ่านเข้ามาเดี๋ยวมันก็หายไปนะครับแล้วสุดท้ายเลยที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ ทำให้ดีนะวันนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังสูงแล้วสิ่งต่างๆมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามสิ่งที่มันเป็นนั่นเองครับ เท่านี้เองหกข้อวิธีง่ายๆลองไปใช้ดูนะครับแล้วเราจะมีความสุขมากขึ้นในหลายๆมิติเลยทีเดียวเชียวละครับ แล้วท่านผู้ฟังนี่ติดปัญหาหรือว่ามีการยึดติดในเรื่องใดบ้างไหมครับมาเล่าๆให้ฟังกันได้แล้วมีวิธีการปล่อยวางอย่างไรนะครับก็แชร์ๆให้เพื่อนฟังกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ หกวิธีการปล่อยวาง